เราต้องไปส่งเด็กไปขึ้นสไลเดอร์ก่อนนะเราจะได้ไปกินกันอย่างเต็มที่ Nutty share everything นะครับวันนี้เราจะไปทำการกินจอมโหด เดลิเวอรี่ นะหรือเรียกว่าเป็นจอมโหด ของซีฟู้ดหรือ เป็นจอมโหดของเอ่อซี่โครงหมูหรืออะไรก็ไม่รู้ คือตอนนี้เรามาไกลมากนะจากกรุงเทพเรามากินที่รังสิตนะ นี่ก็ขับรถมาเป็นเวลามากกว่า ยี่สิบวินาทีแล้ว บอกเลยว่า ยึดมากเป็นบุฟเฟ่ที่ค่อนข้างจะคุ้มราคา เป็นบุฟเฟ่ที่ไม่เหมือนบุฟเฟ่เป็นบุฟเฟ่ที่ มองข้ามทุกคนมองข้าม และที่สำคัญเมื่อวานน้ำมันก็เพิ่งขึ้นไปเวรจริงๆนะครับที่เราไม่ได้เติม เราก็นึกว่าจะไม่ขึ้นเนี่ยเห็นแช่มานานกะว่าเออลงแน่นอนขึ้นปี๊ดเลย กะว่าตอนนี้ขวดเต็มถังเลยเรียบร้อย แห้วเลย นี่ฮะสำหรับใครที่มาไม่ถูกนะ เข้าซอยรังสิตนครนายกสิบสองมานะอยู่ตรงโรงแรม แกรนทารา อ่านั่นแหละหรือเจอโรงแรมริมน้ำก็ถามเขาว่าลงซอยสะพานแดงรังสิตสิบสองอยู่ไหนนะอะไรอย่างนี้ เห็นไหมพอตรงมาเรื่อยร้านจะอยู่ขวามือเป็นเหมือนโกดังนะบอกเลยว่าตั้งได้แบบว่าโดดเด่นโออาเป็นอย่างมาก โอ้มีสไลเดอร์ด้วยโอ้ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไปเล่นสไลเดอร์กันก่อนนะหยอกหยอกเดี๋ยวสไลเดอร์ระเบิด ซึ่งที่จอดรถบอกได้เลยว่ากว้างขวางกว้างเกื้อกว้างขวางมาก ตอนนี้เราจะไปจอดที่ปกตินะเราจะไม่จอดแบบ นักเลงนะตอนนี้เราจะจอดแบบน่ารักน่ารัก นี่ไงร้านนี่ไงโอ้โหคนเริ่มมากันแล้วทุกคน หาที่จอดแล้วทุกคน อ๋อเรามีระบบ วี ไอ พี ทุกคน อุตส่าห์จะไม่จอดแบบ วี ไอ พี ละนี่ไง นี่เลยครับโอ้โห วี ไอ พี อ่า อาดาม เออเออ นี่ครับ บึ้นบึ้นบึ้น บึ้น ครับอันนี้ก็คือบรรยากาศภายในโรงสีหรือว่าในอะไรสักอย่างอ่ะมีคนมาขายเสื้อผ้ากันเต็มเลยทุกคนบอกเลยว่าขายได้แบบอิสระเอเรียนฮะ อ่า บรรยากาศเรียกเรียกได้ว่าน่าเดินมากๆครับอ่ะตากล้องถือ นะครับหลังจากที่เราทำการเดินทางมาเป็นระยะอุ้ยกล้องหักอ่ะกล้องจะหักเออ
โอ้ยเธอพอละมั้ง
เราเดินทาง เดินทางมาเป็นระยะเวลามากกว่า สามนาทีถึงสี่นาทีนะฮะจากที่พักของเรา นี่ฮะสไลเดอร์บอกเลยว่าเป็นสไลเดอร์ที่พิเศษมากๆซึ่งมันเป็นสไลเดอร์ที่เล่นแล้วมันจะแบบว่าเด้งดึงซึ่งที่อื่นมันจะเล่นแล้วมันจะดึงเด้งนะ เดี๋ยวเราต้องไปส่งเด็กไปขึ้นสไลเดอร์ก่อนนะเราจะได้ไปกินกันอย่างเต็มที่ เดี๋ยวเราตัดภาพตอนไปถึงหน้าร้านเลยดีกว่าฮะ และนี่ก็คือบุฟเฟ่แดกไม่อั้นจอมโหด เดลิเวอรี่ซีฟู้ดถังซี่โครงย่าง ราคาสองร้อยสิบเก้าบาทไม่รวมน้ำอีกสามสิบเก้าบาทซึ่งรวมน้ำแล้วก็อาจจะไปอยู่ประมาณสามร้อยสี่สิบกว่าบาทห้าสิบกว่าบาท สองร้อยไม่สามร้อยเรียกได้ว่าคุ้มราคามากๆเรามาดูดีกว่าว่าร้านจะเป็นยังไงบริการดีจะไวฉับไวขนาดไหนรสชาติจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วมาดูกัน
อ่ะ ปิด พูดถึงมันก็คุ้มกว่านั้นอยู่นะ
คุ้มกว่าอยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าคนเราจะกินไม่เยอะไม่น้อย ดูสิเห็นชัดไหม
โอ้โหแก้วพิเศษ
แก้วที่ทางร้านไม่ได้แถมนะครับอันนี้คนพิเศษแถมมาให้ นี่ไปกินนี่ไปคนธรรมดา
เออฉันก็เป็นแค่คนธรรมดาแหละ
อ้าว นี่อุ้ยอุ้ยมือติดกล้องมือติดกล้องตัดมือตัดมือตัดมือเห็นไหม มันถึงเวลาแล้ว อ่านะฮะ จริงๆฉากนี้ผมไม่อยากให้ทุกคนเห็นเลยว่ามันเป็นจะเป็นฉากที่แบบว่า
โอ้ย
ค่อนข้างที่จะแบบ อนาถนะ อ่าโอ้ยแฮมเบอร์เกอร์น่ากินนะ
มีซอสไหมอ่ะ
มีซอส
ซอสอะไรคะ
ซอส
ซอสพริกค่ะ
พริก
ซอสพริกตรงนี้นะพี่
โอ้เดินหยิบยาว อ่านะฮะบอกเลยว่า อือหือ น่าได้นะ
แค่นี้ก็คุ้มละ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ อืม อร่อยนะ บอกแล้วว่าโหซี่โครงหมู นี่แหละ อือหือ
สั่งอีกไหม
อืม อืม อือหือ อืม
โอ้ยมีน้ำไม่หน่อย
บอกว่า ไม่อยากใช้คำไม่สุภาพนะ กรุบมาก
หมูเขาอร่อย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหรือเสียอรรถรสในการกินต้องแบบนี้ครับ ก็อิ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ
อืม
โอ้โห จอมโหดทะเลเผาบอกเลยว่า เป็นจอมโหดที่โหดมากๆ ราคาสองคนอยู่ที่ประมาณห้าร้อย กว่าบาท บอกว่าคุ้มกว่าตลาดบางตลาดอีก
เออมีคนอีกหนึ่งคนด้วย
บอกเลย สุดยอดสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อน ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบายสวัสดีครับ